ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมล่าบอสเมืองบาวเดอร์นะครับก็ล่าบอสด้วยปืน MASADA นะครับมาดูกันว่า MASADA จะใช้ยิงบอสกี่นัดนะทุกคนตัวนี้ skill ไม่แน่ใจว่าเต็มหรือเปล่าเกือบเต็มนะ ตัวนี้น่าจะ ราวๆประมาณ160นัดนะเท่าที่ผมคาดการไว้สำหรับ MASADA นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าวันนี้เราจะได้ของอะไรมาบ้างซึ่งผมเตรียมแม็กไปด้วยเตรียมแม็กอื่นๆเพื่อไปยิงบอสด้วยนะเพราะว่า น่าจะยิงได้แค่ตัวเดียวนะเพราะว่าเปลืองพวกนี้มันมีราคาไงมันขายง่ายกว่าพวก P90 พวก AK ไงสำหรับ MASADA กับ Mac ST เนี่ยไปครับทุกคนลุยเมืองบาวเดอร์ไม่ได้มานานแล้วนะไม่มีเซิร์ฟพรีเมียมด้วยน่าจะหาบอสยากนะครับเซิร์ฟมันน้อยนะ ดูทรงแล้วน่าจะได้ย้ายเซิร์ฟหาบอสนานมากสำหรับบาวเดอร์เพราะว่าช่วงนี้คนฟาร์มบาวเดอร์เยอะมากนะทุกคนที่ผมไม่ค่อยมาเมืองนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มอะส่วนมากได้แต่ดอนอะ เสียงหายเฉย <chuckles> ส่วนมากมันได้แต่ดอนอะเมืองบาวเดอร์ผมก็เลยอ้าวมีอยู่ เพิ่งเกิดเหรอเมื่อกี้ไม่เห็นวะ มีเฉยทุกคน น่าจะเพิ่งเกิดนะเพราะเมื่อกี้ไม่เห็น โอเคมาดู MASADA ของเราเตรียมมา8แม็กนะท่านผู้ชม โคตรรัว แล้วพังยากอยู่นะ M16 พังไวกว่านะ4แม็กผ่านไปครับท่านผู้ชม แม็กที่5น่าจะตาย โอเค ลั่นน่าจะลั่นไปประมาณสัก3นัดนะอุ้ยได้สกาครับตัวแรก เปิดสกราชมาแล้วก็คุ้มแล้ว <chuckles> น่าจะลั่นไปสักประมาณ 2-3 นัด4แม็กกับอีกประมาณ26นัด4 32อุ้ย120นัด140ประมาณ140กว่านัดนะทุกคนถ้าลั่นไป2นัดก็จะเหลือ6นัดก็144นัดประมาณนั้นประมาณ144นัดนะทุกคน skill ไม่เต็มนะเหลือแค่ช่องล่างอ่ะแต่ช่องข้างบนเต็มแล้วนะ144นัดเองนะ ถือว่าแรงใช้ได้ครับ MASADA ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปยิงบอสตัวต่อไปกันเลยครับ มารอบนี้เดี๋ยวใช้ P90 ยิงนะครับ ได้อะไรเอ่ยโอ้โหถุงเท้าเท่าไหร่เนี่ย ขายได้เท่าไหร่ทุกคนน่าจะ อ๋อผมเพิ่งขายไปนี่หว่า 5,000 ดอลผมขายไป 5,000 ดอลนะถุงเท้าแต่ไม่รู้ว่าราคานอกเท่าไหร่โอเคไปย้ายเซิร์ฟยิงต่อครับท่านผู้ชม มาต่อครับตัวที่3ท่านผู้ชม อ้าวเสียงค้างเสียงค้าง เอ้ย ทำไมรอบนี้เยอะจัง ยืนไกลเหรอ โอเค ได้อะไรเอ่ย โอ้ มันนี่ 1,200 ไหม มันไม่คุ้มนะ ถ้าไม่มีพรีเมียมอะทุกคน แต่ว่าถ้าผมเช่าพรีเมียมมามันก็ไม่คุ้มอีกอยู่ดีแหละ โอ้ มีรถด้วยเซิร์ฟนี้ ว่าผมเล่นแค่วันละ3ชั่วโมงเองนะ ฟาร์มไม่คุ้มนะครับ ก็เลยไม่อยากเช่ามา แต่พอไม่มีพรีเมียม เวลายิงบอสแล้วได้ดอน มันก็ได้น้อยอีก ก็ไม่คุ้มอีก อ่ะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะครับ ตามเวรตามกรรม แต่เซิร์ฟมามีแค่2เซิร์ฟนะที่ไม่มีบอส แล้วก็มีติดต่อกันเลย 3ตัว เอ้ย กี่ตัววะ เออ 3 อ้าว 3ตัว สกา1 ถุงเท้า1 ดอลลาร์1 เซิร์ฟนี้ก็เหมือนจะไม่มีวะ โอเคทุกคน เซิร์ฟนี้ไม่มีครับ ไม่เป็นไร ย้ายเซิร์ฟหาบอสต่อครับท่านผู้ชม เอ้ย โอเค เซิร์ฟนี้มีครับ ได้ยินเสียงก็อุ่นใจ โอเคมาทุกคน ต่อ กว่าจะได้ยิง เปลี่ยนเซิร์ฟจนเหนื่อย <laughs> บาวเดอร์ เอ้ย แม็ก P90 หมดแล้วว่ะ อ้าว อะไรวะ เอ้ย เอ้ย ทำไมค้าง เอ้ย มีรถด้วยว่ะ รถคันนี้ขับง่ายนะครับ ผมชอบที่สุดแล้ว รถคันนี้ โอเค ตุย เนี่ย รถคันนี้ขับง่ายนะครับ โอ้ ได้ EXP น้อยด้วยนะ 250 ได้เงินด้วยประเด็น 1,000 เดียว เฮ้ย ได้อีกตัวปะเนี่ย 200 นัด ได้อีกตัวหนึ่ง ได้อีกประมาณ2ตัวนะ นึกว่าเตรียมมาน่าจะได้ประมาณ 6-7 ตัวนะ ได้กี่ตัวเนี่ย ดอน 2 3 4 ได้4ตัวแล้ว ตอนนี้ 5 ตัว ได้6ตัวพอดีแหละ ดูทรง โอเคไปทุกคน เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟยิงต่อครับ ว้าว มีตู้2ตู้เลยเซิร์ฟนี้ มีคนหรือเปล่านะ เอ้า เซิร์ฟนี้ก็มีอีกครับท่านผู้ชม มาครับ ต่อเลย เอ้ย อะไรวะ ทำไมเป็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ สะดุดปะเนี่ย ไอสัตว์ <laughs> ขอโทษขอเป็นคำหยาบครับท่านผู้ชม โอ้โห200กว่านัด อะไรวะเนี่ย ได้เงิน 1,300 หมดแล้วเหรอ เหี้ยได้อีกตัวเดียว เหลือกระสุน ST ดอลล่า3สกามาแค่กระบอกเดียว เดี๋ยววิ่งเข้าเมืองไปหาปืนซะหน่อยครับท่านผู้ชม เผื่อเจอ นี่แหละเหตุผลที่ผมไม่ค่อยมาบาวเดอร์นะ มันปืนก็ไม่ค่อย drop ด้วยนะทุกวันเนี้ย หายากมากปืนอะ ไปทุกคนย้ายเซิร์ฟยิงต่อดีกว่า ไม่ได้ปืนสักกระบอกนะครับ โอเคมีครับเซิร์ฟนี้ ตัวสุดท้ายของคลิปแล้วทุกคน มาครับ ยืนไกลจังวะ สกาไปเลย ตายให้ <laughs> 4 แม็ก 4 แม็ก 4 32 อุ้ย 120 นัดเองเหรอ ไอ้เหี้ยตายไหมเนี่ยทุกคน ชิบหายแล้ว หมดมือครับ <laughs> ชิบหายแล้ว ความชิบหายมาเยือน กะระยะผิด โอ้โห เวรแล้ว อ่ะ เสียสละให้มันตีตายตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวออกไปเอาของมายิงต่อครับ มันน้อยไป อ้าว เสียตังค์เหรอ ไอ้เชี่ย 1,500 รอ4 นาที อะไรวะเนี่ย โอ้โห ต้องยอมเสียครับ ชิบหายเลยกู <laughs> อ่ะ แค่ตัวเดียวพอแล้วกันนะครับ กระสุนหมดนะครับ เดี๋ยวจะไปฟาร์มกระสุนมาไว้เพิ่มอยู่นะครับ <laughs> กระสุนหมดนะไม่ใช่อะไร ความชิบหายมาเยือน ไบซัน 5 แม็กพอไหมเนี่ย 6 5 30 โอเค 300 นัดพออยู่ ถ้าจะเอาปืน ST Max 30 ไปยิงก็จะเปลืองอีก เอาเป็นว่าคลิปนี้ 6 ตัวนะครับท่านผู้ชม ยังดียังไม่มีคนเข้ามาครับ เกิดเหตุการณ์ อุบัติเหตุขึ้นซะงั้น <laughs> ลืมคำนวณครับ ลืมเลยว่ามันต้องใช้ประมาณ 4 แม็กกับอีกประมาณ 20 กว่านัดนะ เมื่อกี้มีแค่ 4 แม็กนะครับ อีก 20 นัดไม่มี มันก็เลยไม่ตุยฮะท่านผู้ชม ผมตุยแทนฮะ คำนวณผิดพลาดไปหน่อยไม่ว่ากันเนาะ <laughs> มา ตัวนี้ขอสกาเถอะนะพี่ชาย ผมขอสกานะพี่ชาย ถ้าไม่ตายอีกทำไงวะเนี่ย แล้วเสียเงินกดเกิดไปด้วย 1,500 เอาอะไรมาคุ้มเนี่ย <laughs> ยิงบอสตัวหนึ่งยังได้ไม่ถึง 1,500 เลย โอเค ตุย สกามา โอ้โห มันนี่ 1,300 เห็นไหม ยิงบอสตัวหนึ่งยังได้ไม่ถึงกับการกดเกิดเลย รอ4นาทีมันก็จะนานไปไง ประเด็นน่ะ โอเคทุกคน กระเป๋าโคตรโล่ง อะไรวะเนี่ย 6 ตัวได้สกาแค่กระบอกเดียวนะ สำหรับเมืองบาวเดอร์ อย่างที่บอกไปครับ เหตุผลที่ผมไม่ค่อยมาเมืองนี้ก็นี่แหละ มันไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บด้วยอะ ไม่เหมือนเมืองร้าง เมืองบนสุดอะไรเงี้ย มันยังพอมีแบบยิงบอสเสร็จ เข้าไปเก็บของได้ต่อแบบไม่ต้องวิ่งเข้าเมืองเหมือนเมืองเนี้ย เมื่อกี้แบบผมวิ่งเข้าเมืองไปฟาร์มก็ไม่เจอปืนสักกระบอกเลย นั่นแหละเหตุผลที่ไม่ค่อยมา อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเตรียมกระสุนมาเยอะๆเอาแล้วกันนะครับ จะได้ยิงบอสหลายๆตัวนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีแค่6ตัว แล้วก็สรุป MASADA ยิงบอสประมาณ 144 นัดตายนะครับ ตามนั้นครับท่านผู้ชม ก็สรุปได้สกาไข่มา1 เงิน 4 แล้วก็ถุงเท้า1นะ เป็น6ตัวครับผมสำหรับคลิปนี้ทุกคน ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยแล้วกัน ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเอาปืนอะไรไปยิงบอสอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ แล้วก็ MP9 อดใจรอหน่อย ผมหาปืนอยู่ ผมหาซื้ออยู่ ไม่มีใครขายให้ผมเลย รอก่อนนะสำหรับ MP9 อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันทุกคน สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้าครับผม